Welcome back to my channel Thai Moto X วันนี้เราจะพาทุกคนมาลงลึกแบบจัดเต็มเกี่ยวกับประเด็นร้อนที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในภูมิภาคอาเซียนตอนนี้ เมื่อจีนประกาศลงทุนครั้งใหญ่กว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ในโครงการขุดแร่โพแทชภายในประเทศลาว ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทำให้หลายคนต้องหันมามองว่าการลงทุนครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจลาวในระยะยาว รวมถึงผลกระทบต่อภูมิภาคโดยรอบ ความคุ้มค่าของโครงการประสิทธิภาพเทคโนโลยีการขุดและราคาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องวันนี้ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังแบบเห็นภาพที่สุด เข้าใจง่ายที่สุดและละเอียดที่สุดเหมือนทุกคนกำลังดูสารคดีวิเคราะห์แบบมืออาชีพไปพร้อมกัน หลายปีที่ผ่านมาโครงการขุดแร่ของลาวถือเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศ เพราะลาวเป็นหนึ่งในประเทศที่มีแหล่งแร่โพแทชจำนวนมากติดอันดับต้นๆของภูมิภาค และโพแทชเองเป็นแร่สำคัญที่ใช้เป็นวัตถุดิบหลักในอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีทั่วโลก เมื่อความต้องการปุ๋ยเพิ่มขึ้นทุกปีจากภาคการเกษตร การขุดโพแทชจึงเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้ประเทศอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือการตัดสินใจลงทุนครั้งนี้ของจีนที่ทุ่มเงินมหาศาลระดับพันล้านดอลลาร์ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ขยายเหมืองใหม่เท่านั้น แต่เป็นการอัปเกรดทั้งระบบด้วยเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมหลายเท่า ในเชิงประสิทธิภาพการผลิตผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าโครงการใหม่นี้จะสามารถเพิ่มกำลังการขุดได้สูงกว่ารุ่นเดิมถึงเกือบ 40-50% ต่อปี เพราะมีการนำระบบเจาะลึกแบบใหม่ที่ใช้พลังงานน้อยลง แต่มีความแม่นยำสูงขึ้น และยังช่วยลดต้นทุนการผลิตในระยะยาว ซึ่งก่อนหน้านี้กระบวนการขุดแร่ในหลายพื้นที่ของลาวยังคงใช้เครื่องมือรุ่นเก่าทำให้สูญเสียเวลาพลังงานและต้องใช้แรงงานจำนวนมากการเข้ามาของจีนรอบนี้จึงเหมือนการอัปเกรดทั้งเหมืองให้กลายเป็นระบบกึ่งอัตโนมัติที่ทันสมัยกว่าเดิมมาก ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ เซ็นเซอร์ตรวจสภาพดินไปจนถึงการจัดเก็บและขนส่งที่ใช้ระบบไฮเทคทั้งหมด อีกประเด็นที่ผู้ชมหลายคนอยากรู้คือผลประโยชน์เชิงเศรษฐกิจที่ลาวจะได้รับจากการลงทุน 2,000 ล้านดอลลาร์ครั้งนี้มีทั้งผลระยะสั้นและระยะยาวที่เห็นได้ทันทีคือการจ้างงานในพื้นที่แขวงคำม่วนและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งจะช่วยให้คนในพื้นที่มีรายได้เพิ่มขึ้นแบบตรงไปตรงมา นอกจากนี้รายได้จากค่าภาษีและส่วนแบ่งการผลิตแร่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมของลาวและอาจทำให้รัฐบาลมีเม็ดเงินไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่นถนนไฟฟ้าและระบบขนส่งอื่นๆมากขึ้นด้วย ในมิติราคาของแร่โพแทชเองโครงการใหม่นี้ถูกวิเคราะห์ว่าจะช่วยให้ต้นทุนของลาวลดลง เพราะเทคโนโลยีการผลิตมีประสิทธิภาพสูงขึ้น เมื่อค่าใช้จ่ายต่อ1ตันลดลง ราคาขายส่งออกก็สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้ดีขึ้น โดยเฉพาะแคนาดาเบลารุส และรัสเซียที่เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ระดับโลก ส่วนราคาที่ประเมินตามตลาดโลกในปัจจุบัน แร่โพแทชเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 230-280 ดอลลาร์ต่อตัน แต่สำหรับลาวหากเทคโนโลยีใหม่ช่วยลดต้นทุนได้จริง ก็อาจสามารถขายได้ต่ำกว่าแต่ยังคงกำไรสูงขึ้นถือเป็นแต้มต่อสำคัญในตลาดอาเซียน ในส่วนของประสิทธิภาพโครงการถ้าดูจากข้อมูลการลงทุนของจีนที่ผ่านมาจะเห็นว่าพวกเขามีประสบการณ์ด้านการขุดแร่ขนาดใหญ่ในหลายประเทศ จึงนำโนว์ฮาวระดับอุตสาหกรรมมาใช้ตรงนี้ได้เต็มที่ โดยระบบที่นำมาใช้ประกอบด้วยเครื่องจักรเจาะ Vertical Mining รุ่นใหม่ที่สามารถทำงานต่อเนื่องได้ตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีระบบควบคุมการไหลของโพแทชหลังการขุด เพื่อให้ได้ความบริสุทธิ์สูงที่สุดก่อนเข้าสู่กระบวนการแปรรูป ซึ่งก่อนหน้านี้กระบวนการแปรรูปของลาวยังอยู่ในระดับกลาง แต่การเข้ามาของจีนจะทำให้การแปรรูปทั้งหมดสามารถเพิ่มความสะอาดของแร่ขึ้นได้ถึง 95% ซึ่งเป็นเกรดที่ตลาดต้องการมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีระบบขนส่งใหม่ที่ผูกเข้ากับรถไฟลาวจีนทำให้การส่งออกไปยังจีนและประเทศอื่นๆรวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่าเวลาขนส่งที่เคยใช้ 2-3 สัปดาห์ลดลงเหลือเพียงไม่กี่วัน ส่งผลให้ผู้ซื้อรายใหญ่สนใจทำสัญญาระยะยาวเพิ่มขึ้น เพราะยิ่งส่งเร็วยิ่งลดต้นทุนสต็อกสินค้าและเป็นประโยชน์ต่อโซ่อุปทานโดยรวมของภูมิภาค แต่แน่นอนว่าผู้ชมจำนวนมากก็สงสัยเกี่ยวกับความเสี่ยงของโครงการขนาดใหญ่แบบนี้ หลายคนตั้งคำถามว่าเมื่อจีนลงทุนมาก จะกระทบต่อความเป็นอิสระของลาวหรือไม่ เรื่องนี้นักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งมองว่าแม้จีนจะมีสัดส่วนใหญ่ในเงินทุน แต่ลาวยังคงถือสิทธิพื้นที่ดินและทรัพยากรอยู่ ซึ่งทำให้รัฐบาลยังสามารถควบคุมทิศทางของนโยบายได้ แต่สิ่งที่ต้องจับตาคือระยะยาว หากโครงการขยายมากขึ้นอาจต้องมีการออกกฎหมายคุ้มครองทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเพิ่ม เพราะปริมาณการขุดจะมากขึ้นหลายเท่า ด้านผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นหัวข้อที่หลายประเทศกังวล ลาวเองได้ประกาศว่าทุกการขุดต้องผ่านการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA อย่างเข้มงวด และจีนก็ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานนี้เช่นกัน ดังนั้นการขุดในรุ่นใหม่จะมีระบบกรองน้ำเสีย การควบคุมฝุ่นและการทำเหมืองแบบปิดที่ลดผลกระทบต่อชุมชนให้มากที่สุด แน่นอนว่ามาตรการแบบนี้ยังต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งแวดล้อมไม่ถูกทำลายและชุมชนยังอยู่ได้อย่างปลอดภัย ในมุมของความคุ้มค่าโดยรวมถ้ามองจากมุมมองนักลงทุนการทุ่มเงิน 2,000 ล้านดอลลาร์ในประเทศที่ทรัพยากรยังเหลือมาก ถือว่าเป็นการลงทุนที่มีอนาคตยาวไกล เพราะตลาดโลกต้องการโพแทชอย่างต่อเนื่องจากภาคเกษตร และแนวโน้มการบริโภคอาหารที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก ทำให้ปุ๋ยเป็นสิ่งที่จำเป็นตลอดเวลา ยิ่งประเทศที่มีแหล่งแร่ธรรมชาติในระดับใหญ่เช่นลาว สามารถผลิตในราคาที่ต่ำกว่าก็ยิ่งดึงดูดผู้ซื้อจากหลายประเทศมากขึ้น สำหรับคนที่สนใจว่าราคาสินค้าที่ได้จากโครงการนี้เมื่อส่งออกแล้วว่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ปัจจุบันโพแทชที่ลาวผลิตรุ่นเก่า ขายเฉลี่ยประมาณ 250 ดอลลาร์ต่อตันแต่ถ้ารุ่นใหม่จากโครงการจีนเข้ามาเต็มระบบ ราคาน่าจะลดลงเหลือราว 180-200 ดอลลาร์ต่อตัน ซึ่งทำให้ลาวสามารถแข่งขันกับผู้ผลิตรายใหญ่ระดับโลกได้ทันที แต่ในทางกลับกันรายได้ของประเทศก็ยังคงเพิ่มขึ้นเพราะปริมาณการผลิตสูงขึ้นอย่างมาก อาจเพิ่มการผลิตได้ถึงหลายล้านตันต่อปี ซึ่งเป็นตัวเลขที่นักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าจะเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจลาวครั้งใหญ่ ถ้าพูดในมุมผู้บริโภคหรือผู้ใช้ปุ๋ย ผลผลิตที่ราคาถูกลงจะช่วยให้ภาคการเกษตรในหลายประเทศมีต้นทุนลดลง และทำให้อาหารมีเสถียรภาพราคาผลผลิตต่างๆอาจถูกลงในระยะยาวซึ่งถือว่าเป็นผลดีต่อประชาชนทั้งภูมิภาค แต่สิ่งที่ต้องจับตามองคือคุณภาพของแร่ที่ผลิต จะสามารถรักษามาตรฐานได้ต่อเนื่องหรือไม่ เพราะแม้ระบบใหม่จะมีประสิทธิภาพสูง แต่ก็ต้องดูการควบคุมคุณภาพจริงหลังเริ่มเดินหน้าเต็มระบบ อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะการลงทุนครั้งนี้ตอกย้ำบทบาทของจีนในอาเซียน โดยเฉพาะในประเทศลาวที่เป็นพันธมิตรใกล้ชิด ทางด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและโครงสร้างพื้นฐานเช่นรถไฟลาวจีนที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ การขยายเหมืองครั้งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนสำคัญที่เสริมความร่วมมือในระดับลึกขึ้น และมีแนวโน้มว่าทั้งสองประเทศจะร่วมมือในโครงการอื่นๆเพิ่มเติมเช่นโรงไฟฟ้า โรงงานแปรรูปและระบบโลจิสติกส์ต่างๆ ท้ายที่สุดโครงการนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่หลายคนต้องจับตามอง เพราะมีทั้งโอกาสมหาศาลและความเสี่ยงที่ต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบ แม้ตัวเลข 2,000 ล้านดอลลาร์อาจดูสูงมาก แต่ถ้าผลลัพธ์ออกมาตามเป้าลาวจะกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางอุตสาหกรรมแร่ในอาเซียน และอาจมีผลต่อเศรษฐกิจลาวอย่างลึกซึ้งในอีก 10-20 ปีข้างหน้าส่วนจีนเองก็จะมีเสถียรภาพด้านวัตถุดิบที่มั่นคงขึ้นสำหรับภาคเกษตรและอุตสาหกรรมในประเทศของตัวเอง ดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่การขุดแร่ธรรมดา แต่เป็นการเคลื่อนตัวครั้งใหญ่ของเศรษฐกิจภูมิภาค ที่ทุกประเทศต้องจับตาโดยเฉพาะผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดแร่ และภาคเกษตรที่ต้องใช้โพแทชเป็นวัตถุดิบหลักในทุกฤดูกาลการผลิต สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แบบลึกๆเข้าใจง่าย และอัปเดตข่าวเศรษฐกิจในอาเซียน อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai Moto X ของเราไว้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากครับ